สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า กระผม นายมงคลอยู่โต เป็นผู้รายงานข่าวครับ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงาน และรายงานความคืบหน้าโครงการต่างๆ ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ประชุมคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งประกอบด้วย นายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี เข้าร่วมการประชุม เพื่อมอบหมายงาน ติดตามผลการปฏิบัติงาน และพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานเชิงรุก ให้มีความสะดวกรวดเร็ว ทันต่อความต้องการและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ติดตามความคืบหน้าโครงการต่างๆ ที่ดำเนินการอยู่ เพื่อให้เป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนด เป็นไปตามมาตรการก็จะมี 6 โครงการที่กำลังดำเนินการ โครงการปรับปรุงวางท่อระบายน้ำ ตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรี โครงการที่ 1 ที่มีความคืบหน้าในการเทพื้นถนน และวางท่อระบายน้ำเสร็จ ก็จะดำเนินการย้ายผู้ประกอบการค้า พ่อค้า แม่ค้าเข้าสู่บริเวณที่เดิมก่อสร้างเสร็จ ดำเนินการต่อโครงการที่ 2 ช่วงร้านดารุณีไหมไทย เตรียมทำหนังสือแจ้งให้ผู้ประกอบการค้า พ่อค้า แม่ค้า จุดดังกล่าว ย้ายไปขายจุดชั่วคราวที่เตรียมไว้ เพื่อดำเนินการก่อสร้าง โครงการสวนลิงมีความคืบหน้าไปมาก เหลือเพียงงานทาสี โครงการปรับปรุงโรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ก็ยังดำเนินการอยู่ ได้เทเสาคอนกรีต และเร่งดำเนินการต่อไป โครงการปรับปรุงพื้นที่โรงพักท่าหินเก่า ได้มีการดำเนินการเกตปรับพื้นที่โดยทั่วไป พร้อมกันนี้ ทางสำนักงานช่างได้มีการออกสำรวจพื้นที่ถนนหนทาง สาธารณูปโภค ที่ชำรุดก่อสร้างมานานแล้ว เพื่อจัดทำโครงการประเมินการจัดทำโครงการงบประมาณปี 2566 เพื่อให้ท้องถิ่นมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน และทางนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เตรียมจัดโครงการขุดลอกคูคลอง ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี และเตรียมโครงการเทศบาลพบปะประชาชน ประจำปี 2565 เพื่อนำการบริการด้านต่างๆ ออกช่วยเหลือประชาชน ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ทั้งนี้ก็ยังได้เน้นให้เจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นพิเศษ บริเวณถนนหน้าพระการ ถนนพระปรางสามยอด ที่มักจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวจังหวัดลพบุรี ให้สำนักงานช่างออกปรับภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อม ทำความสะอาด ตัดกิ่งไม้ตามถนนหนทาง ถนนพระนารายณ์มหาราชตลอดสาย ถนนฟุตบาท ทางเท้า ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี กองการศึกษาเทศบาลเมืองลพบุรี ได้รายงานการติดตามความพร้อม เกี่ยวกับมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ทั้ง 5 โรงเรียนอย่างใกล้ชิด การเฝ้าระวังติดตาม ยึดหลักตามมาตรการคุมเข้ม ตามนโยบายของนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เพื่อความปลอดภัยในการจัดการเรียนการสอนของพนักงานครูและนักเรียน โดยทางโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดพิธีไหว้ครูในวันที่ 11 สิงหาคม 2565 โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดพิธีไหว้ครูในวันที่ 9 สิงหาคม 2565
ไปช่วยคนมีตังค์ ซ้ำเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้อง ภาษีเที่ยวนี้ การเก็บมันก็ได้น้อยลงไปอีกทำยังไงก็ว่าไปตามแล้ว เอาเข้าแผนไว้ซื้อแล้ว ไอ้กองไหนสปใช่ไหม
ครับกราบเรียนท่านนายก
นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ ATK พนักงานเทศบาลก่อนปฏิบัติหน้าที่ แม้ภาพรวมผู้ป่วยในจังหวัดลพบุรีลดลง แต่เพื่อสร้างความมั่นใจแก่ประชาชน ผู้มาใช้บริการ ณ สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 6 มิถุนายน 2565 ซึ่งเป็นวันแรกของสัปดาห์ และเป็นวันแรกของการเปิดทำงานของสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี ที่ผ่านการอบรม และมีความรู้ในเรื่องของการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ปฏิบัติการเชิงรุก ตรวจคัดกรองโควิด -19 ให้กับพนักงานและลูกจ้างของเทศบาลเมืองลพบุรี ตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ทั้งนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนผู้มาใช้บริการณสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี กล่าวว่า ทางคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีได้มีคำสั่งให้ตรวจหาเชื้อโควิด -19 ในพนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีในทุกวันจันทร์หรือวันแรกของการทำงานเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้วยการตรวจหาเชื้อโควิด -19 พนักงานเทศบาลและลูกจ้างเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งเป็นมาตรการหนึ่งที่ทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องและได้ดำเนินการมาทุกสัปดาห์โดยเฉพาะพนักงานเทศบาลและเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีที่ปฏิบัติหน้าที่ในด้านการให้บริการและการใกล้ชิดประชาชนอยู่ตลอดเวลามีความเสี่ยงสูงที่จะมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 แม้สถานการณ์ในจังหวัดลพบุรีพบผู้ป่วยจากโรคโควิด -19 ลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ความไม่ประมาทและสร้างความเชื่อมั่นและความมั่นใจแก่ประชาชนผู้มาใช้บริการณสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีโดยนายจำเริญสราชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีจัดเจ้าหน้าที่ออกตรวจหาเชื้อโรคโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ ATK ในพนักงานของเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งหากพบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 จะดำเนินการตามมาตรการในการกักตัวและเข้ากระบวนการรักษาที่ถูกวิธีต่อไปโดยการดำเนินการในครั้งนี้เพื่อเป็นการหยุดยั้งเชื้อและไม่ให้แพร่ระบาดไปสู่ผู้อื่นคนใกล้ชิดและครอบครัวพร้อมกันนี้นายจำเริญสราชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้มีหนังสือสั่งการไปยังทุกหน่วยงานในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีใช้มาตรการในการป้องกันโควิด -19 ขั้นสูงสุดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ให้พนักงานของเทศบาลเมืองลพบุรีเช่นต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่อยู่ภายในสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งรวมถึงผู้มาติดต่อราชการด้วยการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลล้างมือบ่อยๆแยกของใช้ส่วนตัวทุกชนิดไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่นและหากสงสัยตนเองมีอาการเสี่ยงสูงให้ตรวจ ATK ทันทีเพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 ก่อนจากกันวันนี้ รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ